เปิดแรงงัดแรงๆปลดล็อก ปลดล็อกก่อนปลดล็อกก่อน ตรงนี้ ดัน ขา
ดันมาอย่างนี้ แล้วก็ค่อยใช้สองมือดึงเอาเร็วเดี๋ยวใครเปิดประตูได้เองนี่อันนี้คนไปแข่งชักเขยอนะคะ
ladsanun หนึ่งชุดได้ไหม อยู่ในรถจะเอาตัวรอดกันยังไงนะคะลูกเดี๋ยวครูมีคลิปวิดีโอให้ดูสอนนักเรียนให้รู้จักเอาตัวรอดนะคะว่าถ้าเรียน อะไรนะคะ เก่งมาก อ๋อแต่รถอยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรงพวงมาลัยเพื่อนช่วยตอบแล้วอยู่ตรงพวงมาลัยนะคะ อ๋อ เพื่อนเก่งมากเลยลูกป่ะตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
วันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าผมได้พาวิทยาลัยนะฮะมาติวให้กับเด็กๆเลยนะครับวิทยากรโอเครับมุกดีโอเควันนี้พร้อมใช่ไหมครับผม พร้อมนะฮะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
คุณครูเอาใหม่สวัสดีค่ะเด็กๆ ตื่นหรือยัง ตื่นแล้วนะคะดึงไปที่ไหนเลย ไปที่แต่บีบแต่ให้เสียงดังๆเลยทีนี้คุณครูจะมาสอนวิธีการบีบแต่ เรากดไป ตรงไหนก็ไม่ดังเรากดไปที่ตรงกลาง
มือเลยลูก
เอามือซ้ายไว้ข้างหน้ามือขวาเรามีแรงเยอะกว่าเราไว้ข้างหลัง ประสานกันไว้แบบนี้แล้วก็กดไปตรงกลางเหมือนปั๊มหัวใจเลยเหมือนคุณหมอปั๊มหัวใจเลย
พร้อมกัน
ลอง
1 2 3
แล้วแต่มันก็จะดัง ท่านี้เลยนะคะเอาใหม่เอาใหม่พร้อมกันมือซ้ายไปมือขวาไปแล้วก็กดโน้มตัวไปข้างหน้าเลยค่ะลูกกดให้ใจดังไป
กดดังๆเลยค่ะ1 2 3
ดึงลูกดึงดึง ดึง ดึงดึงมาสุดดึงใช้สองมือเลยใช้สองมือดึงให้สุดแรง เห็นป่ะมันจะดัง ฮะมันร้อน ทีนี้ปลดล็อกปลดล็อกดันมา ทีนี้ใช้สองแรงดึง ใช้ขาข้างหนึ่งลงไปแล้วก็ดึงใช้สองมือดึงอย่างนี้สิลูก ดึงนี้ ดันมา ใช้นิ้วดัน ดันมาเห็นไหม ลองดันใช้ดันแดดันดันก่อนดันให้เห็นสีแดงก่อนแล้วมันจะเปิดได้เสร็จแล้วใช้สองมือขาก้าวลงไปข้างหนึ่งใช้สองมือเอี้ยว ดึงดึงให้สุดแรงจับให้มันอยู่ช่วงนี้ ดึง ดึงเลยดึงให้สุดแรง โอ้โห ได้ก่อนกดล็อกก่อนกดล็อกดัน ดันให้เห็นสีแดงดัน ทีนี้ใช้สองมือดึงดึงให้สุดจับตรงนี้นี่ เราจับอย่าจับหัวมากลูกลงมา สองมือเอางัดเลยดึงทีนี้สุดแรง
ไม่ได้เพราะว่าประตูมันล็อกใช่ไหมคะให้เราใช้มือดูนะคะใช้มือกดล็อกยังกดแล้วแล้วให้ใช้มือสองมือนะคะ เหมือนชักเกยอร์ค่ะดันยืมเงินโคก้อยมานะคะ หนูจับอื้อเห็นไหมได้ไหมลูก
เปิดงัดตรงนี้
นั่งรอเดี๋ยวรอข้ามไปข้ามไป
เก่งมาก พี่ชินนั่งลงก่อน
หมุนตัวมาเลยหมุนตัวมาเลย โอ้ค่อยนะเยี่ยมเยี่ยมบีบแตรให้ดังครับอันนี้เก่งมากเดี๋ยวเราปลดล็อกรถ
เปิดล็อกปลดล็อก กดตรงนี้ แล้วก็งัดประตูชึบ โอเค
เก่งมากเยี่ยมไหนลองบีบให้
เปิดแรงงัดแรง
หัวเราะแบบดีใจมีความสุข
คุณครูดูดิ
happy
โอ้
โอ้เก่งจังเลย
เก่งจังเลย
สองมือกดกดบีบแก อีกทีหนึ่ง บีบแกให้ดังยืนกดยืนแล้วก็กดสองมือ